สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผมพี่ดาวหกล้อซิ่งครับ <coughs> วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่กับเจ้ามาร์คทีครับรถขุดนำเข้านะครับ จากบางนาแทรคเตอร์นะครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทบางนาแทรคเตอร์ครับ อาร์มพิเศษครับผม ความยาวนี่แม่ผมว่าน่าจะ140ดีๆเลยนี่แหละครับ ยาวมากครับพี่น้อง <coughs> คันนี้ แม่น่าจะเอามาประมาณ 1.4 ล้านครับประมาณนี้1.4 ล้านประมาณนี้ครับ รถใช้งานเข้า3 เดือน นะครับ เข้าประมาณเดือนที่3แล้ว ตอนนี้คนขับบอกยังไม่เคยได้ซ่อมนะครับยังไม่เคยได้ซ่อมบำรุงอะไรเลย เติมแต่น้ำมันนะครับ ใช้งานกันยาวๆ แม้แต่สายไฮดรอลิกยังไม่เคยเปลี่ยนครับยังไม่เคยแตกเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ เจ็บแต่จบครับผมบอกเลย แต่คุณภาพอาจจะ ตรงๆก็อาจจะไม่เท่ารถใหม่ครับ คุณภาพนี้บอกกันเลยว่าเป็นรถขุดนำเข้านะครับไม่เทียบเท่ารถใหม่นะพี่น้องนะ แต่ก็ถือว่าเป็นเกรดดีๆเลยครับ ถ้ารถใหม่ปัจจุบันนี้มักทีไม่มีแล้วครับ <coughs> จะเป็นพวก140นะครับ ราคาน่าอยู่ประมาณสัก3 ล้านกลางๆนะพี่น้องนะ อันนี้ราคาล้านกว่าๆครับ ล้านกว่าๆนี่ เช็คให้ใหม่แทบทุกจุดนะครับ สำหรับบริษัทบางนาแทรคเตอร์นี่ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อกี้เลยครับนี่ จัด แบบว่าเสริมมาหนาเลยนะครับ หรือว่าบางตัวก็อาจจะเปลี่ยนบุกี้ให้ใหม่เลยนะครับ ฟัน ปีกหูช้างอะไรเปลี่ยนใหม่หมดครับ บูทสลัก ทำให้ใหม่หมดไม่มีหลวมนะครับมานี่ใหม่กิฟนะครับ ซีลกระบอกนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับเปลี่ยนใหม่เช็คให้ใหม่หมดเลยนะครับ สายไฮดรอลิกตัวไหนเก่านี่เขาน่าจะจับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ <coughs> ชุดสีนะครับ แหมเขารื้อทำใหม่หมดทุกจุดจริงๆครับ ยก boom arm กระบอกอะไรเอาออกหมดนะครับหัวกงหัวเก๋งชุด body เครื่องอะไรยกลงหมดครับ เขาทำมาดีครับ ยกออกหมดเลยเหลือแต่ชุดช่วงล่างนะครับ เก็บรายละเอียดทำสีนะครับ ชุดภายในอะไรทำใหม่หมดนะครับนี่ เก็บรั่วซึมปั๊มเพิ่มเครื่องอะไรเก็บมาใหม่หมดครับ ก็ถือว่างานเขาดีครับ เฟรมก็เสริมเหล็กมาให้ครับ ปลายอาร์ม นะครับเสริมเหล็กนะครับ ชุดระบบไฟเซ็ตให้ใหม่หมดครับรถมานี่พร้อมใช้งานไม่มีโหลดนะครับ ไม่โหลด ปิดฝาเครื่องทำงานทั้งวันนะครับระบบความเย็น เซ็ตมาใหม่ทุกจุดครับ ชุดไฟฟ้าระบบไฟฟ้าอะไรจัดมาเต็มครับ ตอนนี้รถเข้าเดือนที่3ครับ คนขับบอกว่ายังไม่เคยแตะต้องอะไรเลยนะครับ <coughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ราคาล้านกว่าๆประมาณ1.4 ล้านครับคันนี้ นี่ล้วงระดับนี่ประมาณ2.50 เมตรถึง3 เมตรสบายๆเลยนะครับนี่ ดู ช่วง แขนช่วงขาเขาครับแม่ ยาวเฟื้อยเลยนะพี่น้องยาวจริงๆครับ ผมว่านี่ <coughs> ถ้าเทียบเท่า140นี่ความยาวน่าจะเท่ากันครับ เท่ากันไหม ไม่แน่ใจนะครับ แต่กะด้วยระยะสายตานะครับความยาวนี่140ดีๆเลยครับนี่ แต่ตัวนี้เป็นSK 120นะครับ Mark T นะครับ ไม่มีควันเลยครับเนี่ย เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ ช่วงล่างมาเต็มครับ โซ่ไบเทค roller carrier นะครับ sprocket เป็นรถเก่าจากญี่ปุ่นนะครับ รถเก่าญี่ปุ่นนะครับเอามา ตกแต่ง นะครับ บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ถือว่ารถใช้งานจากนอกนี่ไม่ช้ำนะครับใช้งานมาน้อยครับ <coughs> รถจากญี่ปุ่นใช้งานน้อยครับ ชั่วโมงงานน้อย นะครับ ถือว่ายังใช้รถได้ไม่นาน แหมเมื่อกี้ยังไม่มีเสียงเลยครับยังไม่ดังเลย ไม่มีเสียงลูกไก่ในโซ่ <laughs> โอ้เดินในกึบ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 เลยครับ แม่ สวยงามนะครับนี่ทำเป็นสีฟ้าครับ สี140นะครับ ยืนด้านบนเลยครับ งานนี้น่าจะเป็นงานคิวนะพี่น้อง น่าจะเป็นงานคิวครับ ไม่แน่ใจว่าคิวเท่าไหร่นะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ แม่ติดสติ๊กเกอร์เป็นซูเปอร์เอ็กเลยครับนี่ ย้อนแสงไหมพี่น้อง แดดค่อนข้างจะแรงครับ แดดแรงหน่อย มี ตะแกรง กันหน้าด้วย กันกระจกนะครับมีถาดวางเท้าถาดวางรองเท้านะครับ สีสันสวยงามครับมีถลอกนิดหน่อยครับผมรถใช้งานเนาะ สีบุงกีนี่ยังแจ่มอยู่เลยครับ สีบุงกียังออกไม่หมดเลย โอ้โห ระบบไฟส่องสว่างโอ้ไฟหัวเก๋งน่าจะโดนกิ่งไม้นะครับเอาไปกินแล้วนะพี่น้อง น่าจะตอนย้ายหรือเปล่า ไฟส่องสว่างหัวเก๋งไปแล้ว ปกติก็จะมีไฟส่องสว่างตรงหน้าผากมา2ดวงครับแล้วก็ตรงมุม1ดวง แล้วก็ด้านล่างอีก2นะครับ แล้วก็ บาง ออกจากอูมานะครับออกจากร้านมาก็จะมีบริการหลังการขายด้วยนะครับ เอาเต็มแล้วไม่ไปไม่เห็นหรอมั้ง เอาไม่เห็นครับ เอาดินยุบครับมียุบครับเอา <laughs> ยืนมั่วซั่วไม่ได้ครับนี่ไมโครนี่ มีเสียวครับมีเสียว โอ้ ดินจะมีขี้ตมหน่อยครับไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนหน่อย เดี๋ยวไปดูปั๊มหน่อยสิว่ามีซึมยัง นี่ครับ บางนาแทรคเตอร์ สีสันสวยงามนะครับ ล็อกไว้เนี่ย โอ้แห้งกริบเลย วานไฮดรอลิกใส่ปิ้งครับ แห้งกริบเลยครับ แห้งดีมากเลย ปั๊มไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยครับ ไม่ดังไม่หอนด้วย เครื่องนี้นิ่มๆเลย แอร์นี่ก็ทำมาตั้งแต่ร้านเลยไม่เคยทำเลย แน่นอนแต่ว่า
ให้ ก็
ฮะ
จบ
แผงข้างเขาเจาะรูระบายความร้อนมา
ใบพัดก็เปลี่ยน
ใบพัดหม้อน้ำนะ
เป็นใบใหญ่แล้วก็เป็นรอบจาก ระบายความร้อนเลย
ความร้อนขึ้นไหม ขึ้นเยอะไหม ไม่ขึ้นเยอะ
2 ขีด
ตักทั้งวันนี้2 ขีด
ถ้ารถจะแข่งก็3 ขีดเท่านั้นแหละมันมี6 ขีด
ความร้อนขึ้นไม่ถึงครึ่ง เป็นเครื่องนิ่มมากเลย นี่จะเป็นปั๊มสับ control ครับ แจ๋วเลย เอวแห้งเก็บนะครับ สวยงามครับถ้าใคร ทุนถึงๆหน่อยนะครับไม่อยากเล่นรถใหม่ก็ แนะนำเลยครับนี่บางนาแทรคเตอร์นะครับ ใช้กันยาวๆแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะครับบริษัทนี้เขามีบริการหลังการขายนะครับเพราะว่ามีรั่วซึมตรงไหนเขาก็ มีการเคลมรับประกันให้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อรถเก่าแล้วไม่มีการรับประกันนะครับ บริษัทนี้เพราะว่าผมเห็นบางคันที่เขาซื้อมาก็ มีรั่วซึมอะไรยังไงก็เขาให้ลูกค้าเปลี่ยนเลยครับ เขาให้ลูกค้าเปลี่ยนเลยไม่งั้นเขาก็จะมี ช่างออกมาทำให้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเห็นพี่คนหนึ่งเขาออกมาก็ เอามาใช้งานแล้วก็มีสายที่มันรั่วนะครับเพราะว่ามันเป็นรถนำเข้านะครับเนาะเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เอามาใช้แล้วก็มีรั่วน่าจะสายหนึ่งหรือสองสายนี่แหละ เขาก็ มีการบริการหลังการขายครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับราคาล้านกลางๆนะครับ ราคาก็สมกับคุณภาพที่ได้มาแล้วนะครับเนาะบางคนก็อาจจะบอกว่าสูงหน่อยแต่ ผมว่ามันก็โอเคนะ เขาเช็คมาดีครับ บริษัทนี้ต้อง ยกนิ้วให้เลยครับผม วันนี้ก็พามาดูครับเจ้า SK 120 Mark T นะครับ รถนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับ อาร์มพิเศษ ติดสติกเกอร์ Super X นะครับทำสีเขียวโกเบนะครับผม สวยงามครับ ราคา 1,400,000 บาทโดยประมาณนะครับ รถใช้งานเข้า 3 เดือนแล้วนะครับ ยังไม่มีรั่วซึมตรงไหนเลยนะครับนะ มีหัวสายนิดหน่อยแค่ คราบๆนิดหน่อยครับ แต่ก็ถือว่ายังแห้งดีครับ สวยกิ๊บเลยใช้กันยาวๆครับสภาพนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้างานที่เขาปฏิบัติงานอยู่นะครับ ใกล้เสร็จแล้ว ขุดไม่เยอะครับ น่าจะอีกประมาณ 4 วัน 5 วันก็น่าจะเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณไปยังทีมงานด้วยครับ เราติดตามกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ